มาดูเด็กๆนอนกันนะคะ ถุงทองสามสีนอนหลับแล้วนะคะ แต่ว่าเด็กน้อยยังไม่ง่วงนะคะ แม่ก็ง่วงจนจะไม่ไหวแล้วจนจะหลับแต่ว่าดูนะคะ ดู ดูเหมียวเล็กนะคะ ยังไม่นอนนะคะดู
กันอีก ไหนจับมือกันอีกก่อนมือมาก่อนอาจับมือกันก่อน อาจับมือกันจับมือกันโอ้ อาจับมือกันเอามือมาเอามือมาเอามือมาจับมือกันก่อนจับมือกันเอ้โอ้จับอุ้ยสัญญาสัญญาสัญญาจะไม่ดื้อนะ นี่ มาจับมือกันมาสัญญากันก่อน มาสัญญากันก่อน สัญญาว่าจะไม่ดื้อก่อนเออสัญญาแล้วนะ สัญญาแล้วนะ มือมา เอามือมาเอามือมา สัญญาว่าจะนอนแล้วนะ จะนอนแล้วนะ จะไม่ดื้อแล้วนะเอามือมาอาจับมือกันก่อน เดี๋ยวดูหน้าสิ จะนอนยังฮะ จะนอนหรือยังฮะ จะนอนหรือยังคะ ลูกอาจับมือกันเอามือมา อาจับมือกัน เอ๊ะ หนูนอนแล้วเหรอลูกโอ้หนูจะนอนแล้ว น่าจะปิดไฟแล้ว ไหนดู จะนอนยัง เฮ้ยกรงมันบังหน้าหนูนะ กรงมันบังหน้าหนูนะคะ หนูจะนอนแล้วนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะนอนหลับฝันดีนะคะ อาจับมือกันจับมือกันก่อนจับมือกันก่อนโอ้ จมูกใครเล็กๆนี่อะ เอามือมามาจับมือกันก่อนนะโอ้ นี่นะจับมือกันโอ้ แม่ที่นอนสวยจังเลยค่ะดูสิ ดูที่นอนหนูสิ พี่ถุงทองเข้าไปนอนแล้วพี่สามแม่สามสีเขาก็นอนแล้วลูก เอ้าหลับตาปิ๊บปิ๊บ นะเอามือมา เมื่อไหร่จะนอนเมื่อไหร่จะนอนนะ ไหนดูสิโอ๊ย กรงมันบังหน้าหนูหมดเลย เอาเล่นต่อเอาเล่นต่อโอ้ เอามือมาจับมือกัน จับมือกันหน่อย จับมือกันจับมือกันเออจับมือกันอย่าดื้อนะ นอนนะ เอามือมาอีกจับมือกันอีกจับมือกันอีก จับมือกันอีกจับมือกันอีก จับมือกัน เออโอ้จับมือกัน เป็นเด็กดีนะ เป็นเด็กดีนะลูก โอ้จะจับมือไหมจับมืออีกไหม จับมือเออเป็นเด็กดีเป็นเด็กดีไม่ดื้อนะจะนอนแล้วนะ เอามือไหมจับมืออีกเออ อาจจะมืออีกจับมืออีกจับมืออีกกันอืม เอามาเล่นจับมือเอาจับอยู่ทั้งคืนนี่แหละ อาจจะมือกันอีกเออเออ เอาจับสองมือจับสองมือจับสองมือเอาจับสองมือ จับสองมือ จะนอนแล้วนะคะจะนี่เดี๋ยวก็ปิดไฟแล้วก็นอนแล้วนะคะ <laughs> กินนมจนเหมือนหมดเกือบขวดนะคะ อาจจะมือกัน อี ที่นอนของหนู หนูต้องนอนในกรงก่อนนะ นะ ไปแล้ว <laughs> เอาทำอะไรทำอะไร หนูนอนก่อนนะคะนอนหลับฝันดีนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ